ช่วงนี้เนี่ยแหมมันน่าเบื่อจริงๆเลยครับ นั่งทำงานอยู่แต่ในบ้าน บรรยากาศเนี่ยก็เดิมๆ จะออกไปต่างจังหวัดเนี่ยก็ลำบาก กลัวว่าจะเพลินจนทำงานไม่เสร็จ แล้วมันจะทำยังไงดีล่ะทีนี้ คิดไปคิดมาครับ เฮ้ย ลองเปลี่ยนบรรยากาศกันดูดีกว่า ยกงานไปทำนอกบ้านดูบ้าง แต่ถ้าจะให้ไปคาเฟ่เนี่ยมันก็จะธรรมดาไปหน่อยครับ ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนที่นอนมันด้วยเลย แล้วก็รีบโทรชวนเพื่อนอย่างไว ไปใกล้ๆกันก็พอครับ ในกรุงเทพมันนี่แหละง่ายดี ไอจูนเวิลด์วันนี้ก็เลยขอพามากันที่ Dewan Bangkok ครับ เป็นโรงแรมสไตล์อาราเบียน ตั้งอยู่ที่ถนนตานี แถวแถวบางลำพู ใกล้ๆกับถนนข้าวสารนี่เอง และที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโรงแรมเลยนะครับ ที่เป็นสไตล์อาหรับชัดเจน โดดเด่นและก็สวยงามมากๆ การตกแต่งสถาปัตยกรรมต่างๆ ผมบอกเลยนะครับว่าเมื่อเดินเข้ามาเนี่ยผมนึกว่าอยู่โมร็อกโก โอ้โห อารมณ์เนี่ยมันได้จริงๆ และภายในห้องนอนเนี่ยก็สะอาดมากครับ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยทีเดียว รวมไปถึงคอนเซปต์ความเป็นอาราเบียนสไตล์เนี่ยก็ยังมาเต็มๆ เรียกได้ว่าทุกซอกทุกมุมของที่นี่ ให้ความรู้สึกว่าคุณเนี่ยเหมือนไม่ได้อยู่ประเทศไทยแน่นอน และไฮไลท์ของที่นี่ก็คือชั้นดาดฟ้าครับ มีสระว่ายน้ำ และก็มีวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศา มองเห็นวัดบวรนิเวศราชวรวิหารเด่นชัดมากๆ รวมไปถึงไกลๆนู้นก็เป็นวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร หรือว่าภูเขาทองนั่นเองครับ ยิ่งตอนกลางคืนเนี่ยผมบอกเลยนะครับ ว่าบรรยากาศเนี่ยดีดี และก็สวยงามมากๆอีกด้วย ส่วนเรื่องอาหารการกินเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ย่านนี้เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องอาหารสตรีทฟู้ดอยู่แล้ว เดินออกมาจากโรงแรมนิดเดียว เจอของกินเพียบ กินกันแบบจุกๆไปเลยจ้า และต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยเป็นโรงแรมที่ดังมากๆในย่านนี้ เปิดมาได้ประมาณ ห้า ปีแล้วครับ ลูกค้าส่วนใหญ่แถบนี้เนี่ยก็แน่นอนครับว่าเป็นชาวต่างชาติเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และถ้าช่วงก่อนโควิดเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าลูกค้าเนี่ยแทบจะจองเต็มกันทุกวัน แถมคะแนนรีวิวจากเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง hotel ดอท คอม ที่นี่เนี่ยก็ได้คะแนนสูงถึง แปดจุดเจ็ด คะแนนเลยทีเดียว เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆสำหรับที่นี่ ดังนั้นนะครับช่วงนี้เนี่ยก็เลยเหมาะอย่างยิ่งลูกค้าเนี่ยน้อยนะครับแล้วก็เงียบสงบมากๆและยิ่งถ้าหากว่าใครเนี่ยชอบสไตล์อาราเบียนแบบนี้อยากจะถ่ายรูปสวยๆสไตล์อาหรับหรือว่าอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศการทำงานแบบผมก็ได้ถึงแม้ว่าจะอยู่ในกทมใกล้ๆนะครับแต่ก็อยากจะให้ลองมากันดูและตอนนี้เนี่ยโรงแรมก็มีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมมากมายอีกด้วยเหมาะมากๆครับถ้าจะมาในช่วงนี้ถูกเงียบและก็สงบไม่มาตอนนี้จะมาตอนไหนกับที่นี่ Dewan Bangkok จ้า มาเร็วมาเร็ว